เทกันเปื้อนเรียบร้อย แล้วมื้อนี้ แล้วมื้อนี้มื้ออื่น มื้ออื่นก็ได้ได้ใช้ได้เนาะ
โดย
แบบเฮาเอาถังใส่บ่นี่
แม่น
แบบแบบเฮาบ่ได้ก่อเนาะ
บ่ เพราะว่ามันอยากให้มันกว้าง
อืม อยากให้กว้าง
โดย
อืม อาบน้ำก็สิบ่หนาวปานใดบัดนี้เนาะอุ่นซุยๆบัดนี้
โดย โดย
เฮาอาบอยู่นอกสิเย็นได้นี่
แม่น
มันแค่ได้ลมบ่ได้อัน
เย็นก็แม่น แต่ว่าแบบอาบข้างนอกก็อยากแบบบ่ค่อยอาบปานใด มันแบบมันโล่งโพด
เออ
มันบ่มีบ่อนกั้น
อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี เด้อเนาะเบิดสุขุสุคนพบพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ กะมาหาทางน้องน้ำฝนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผลกำลังเฮ็ด อ่า ทาน
บล็อกกลับมาเลย
คนก็ลุกคุกกัวอยู่
อันนี้บล็อกอันก่อเฮือนเนาะ
อืม มาเฮ็ดอยู่ เฮือนอยู่บ้านเลยบัดนี้เนาะ
เป็นเฮือนเราก็ต้นเมิกเลย
อืม ขนเป็ดหรือขนไก่นี่
อืม
อ่าสบายดีเด้อ
เด้อสบายดี
ป้าคักปันยังอันนี้แค่เคียนหัวรถนี่ อื้อ
กันเหือกันยังแหน่เหือหัว
กัน
เราว่าเฮียอันเขียนกันเฮือเราอะ
กะ
เอ
เราว่าเคียงคือสิหมอลำเรื่องแท้
อ หมอลำเรื่อง
มันเหือออกเลยกันเขาตาเหือแสง
เออ เออเอาตะเกาเผาใช่นะ ฮะตะเกาเผาใช่นะ เผาทานนี่เผาอยู่หน้าบ่
โดย
วันนี้มาเผาอยู่เฮือน
มันมีตัดไม้อยู่บ่อนนี้
เดี๋ยวนี้มาอยู่เพื่อน
เอ
ก็เลย
<laughs>
อ
เผาเอาถ่าน
มันไก่เพื่อนไม่เห็นเพื่อนเลย
เผาเอาถ่าน
เฮ็ดอยู่นี่ อืม
เฮ็ดอยู่เฮือนก็ได้อยู่ดอก
อยู่หน้าก็เฮ็ดแบบนี้บ่
โดยเฮ็ดเตาอบ
หน้ากะเฮ็ดแตะอบนี่แล้วก็เต้า
สะดวกสบาย
เออ
แบบนี้แล้วมันมาใหญ่ให้เขาเต้าบ่ได้ก็เลย
เผาแบบนี้เลย
เผาเลยโดยโดย
ไอ้ลูกเต้าไปใช้เบิดค่ะ
อยู่เต้าก็ ไปเพื่อน
ไปบ้านป้า
ป่าแล้วไปเก็บทาน
อื ม
ไปกู้ป่า เด็กหน่อยก็นอนก็ไม่เท่า
โอ้ผู้น้อยน่ะนอนอยู่
ถักแล้วเนาะได้เฮือน ได้เฮือนล่ะ ยังเพิ่นเฮ็ดยังน่ะ
เฮ็ดหยัง
หึ
เฮ็ดหยัง
ปิดน้ำ
กินน้ำ
อืม ว้าเนาะ บ่ได้เอ็นไปตัดเผาอยู่หน้าใช่เนาะ
บ่ อยู่อยู่บ้านก่อนเนี่ยเขาให้ทางสิเขาให้ออก นี่ก็กำลังเห็นเนาะ
เออ
แล้วเขายังเนาะเจ้า
แล้วเดี๋ยวบอกเขากะ
เขานั้นเรือให้ตัวที่ขุดนั่งทันได้แล้วแต่สุก
อืม
เออ แบบว่ามันมันสุกบ่เสมอแบบว่าลูกมันขึ้นมามันทีหลังกันนะ
ปั่นได้ยังบ่ได้ปั่นครับ
ครับต้นแล้วต้นปั้นนั่นปั้นแล้ว
เออ
เหลือแต่ให้เดียวเราก็สิขุดมาตีเอาเองนะ
อืมเกี่ยวแบบว่าเฮ็ดเป็นพ่อนะพวดเอาเนาะ
โดย
แนวมันสะดวกสบาย
โดยแล้วมันมันเป็นว่ามันบ่บ่ใหญ่นะให้ให้ขุดเอานะ
อื
มันบ่หลายปานใด
ม
มันสุกทีหลังหมู่เลย
ไล่จักสอบนะ
ได้สิบสอง
สิบสอง
โดย
อืมบัดโตอันที่ สิเกี่ยวน้ำหลังนี่เด้จ้ะ
จักยังว่าโอ้โหแล้วใจชอบ
<laughs> ไล่บ่อันประมาณจักสอบ
นี่ก็ เราเรารู้ว่ามันครึ่งนี้เห็นได้
อืม
ไปคือไปเขาไปเขาเนี่ยนะเขา
โจะไปก่อนเนาะ
ว่าเขาเขาเนี่ยว่าพ้นเขายังจะปูใส่หัน
ข้าวกลางบ่
บ่ บ่เขาเขาเขายังว่า
ข้าวงั้น
เหมือน แล้วหุ้งใดเขายังลืมชื่อเขาเจ้าด้วย
ข้าวเจ้า เออ
ลืมชื่อ
<laughs> ลืมชื่อ
ลืมชื่อเขา
ให้หนึ่งบ่
ด้วย
อ่า
ฉันอยากให้ก็ว่าก็ให้แล้วไม่แบบเพราะเรานี่ท่านนี่คุดเอานะ ที่เป็นให้นะ
อืม ดื่มเนาะเจ้ากันเนาะ ดื่มฮอด
ลืมเลย
ชื่อข้าวบัดนี้
เลยลืม
อืม
แบบว่าเดี๋ยวจำบ่ค่อยได้ปานใดนะนี่ก็
เออ
คนคนคนลืมมันนะ
โดยมาบัดนี้ม้างออกเบิดแหละอันเนาะเฮือนครัวนี่เนาะ
เลย
สิได้เฮือนงามเฮือนใหม่แหละ ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่เข้ามาดูรัวเลย
โดย
อืม
ถ้าเป็นลำพังตัวของเองก็สิจักสิได้แบบนี้บ่ยังบ่ฮู้กันนะ
อื ม
โดยแต่วันนี้ก็เฮ็ดเต้าแล้วก็หาลูกไม้แลกข้าวนำแหน่หาไม้หาธุรกิจรอขายแหน่จักสิบ่ได้แล้ว
เอาอันบ้านเจ้าได้ซะเฮ็ดนาอยู่บ่
มื้อ เฮ็ดนาอยู่
หากกุ้มกินบ่ทางบ่
ก็ ก็สิกุ้มก็บ่กุ้มบ่ได้ดอกก็พอได้มันก็มีนาแซงอยู่เท่านั้นก็
อืมทอว่าเฮ็ด
โดย
นาแซงนาปีแน่เนาะ
โดย
อืม โดยโดยบัดทางบ้านเมียบัดเฮ็ดนาปีเดียวเนาะ
โดยโดย
ได้หน่อยก็
ได้น้อยซ้ำเลย
บัด บ่กุ้มบัดนี้เนาะ
บ่คุ้มโดย
ถ้าว่าเฮ็ดนาแบบสองเทื่อคือทั้งนา แม่เจ้าพูดบัดจะเจือกุ้มจังเนาะ
ก็กุ้มแต่แต่สิไปเอาเขาเขาก็สิบ่มีอีกเท่านั้นก็ กุ้มไปว่าถ้ามันกุ้มไปบ่ได้ขายนะแต่ว่ากุ้มไปแค่
อืม
ส่ำหนึ่งแหละ
อืมบ่ถ้าว่าเฮาเฮ็ดอยู่พี่เฮ็ดเป็นแบบนาแซงนำเด้
แล้วก็เบิดอีก อืมก็สิกุ้มอยู่โดย
อาจจะกุ้มเนาะ อ่า เพราะว่าไร่แล้วก็เฮ็ดต่อบัดนี้
โดย
เออ
ก็สิกุ้มอย่างเตี้ย
เออเอามาผากผู้น้อยเพิ่นกินอยู่บ่นมนี่
อือฮึ โดย
เพิ่นกินอยู่บ่แบบนี้
ผู้น้อยนี่บ่บ่ได้กินกินบ่ได้
บ่ได้กินแบบนี้
โดย
เออ
สิกินนมตำเละเพราะว่าเพิ่นกินบ่ได้กินแล้วท้องเสีย
อืม อันนี้ยังบ่ได้ให้เพิ่นลองบ่
ก็ให้ลองหลายเทื่อแล้วแต่ก็ยังคือเก่า
อืม
แต่ผู้ใหญ่สิกินนะ
แต่ผู้ใหญ่ได้กินนี่
มันไม่ผู้ใหญ่เนี่ยแกนู่นนู่น
เอาเพิ่นอยากก็ให้เพิ่นกินก็ได้
มานี่ แกนู่นผู้ใหญ่กินก่อนลองลองชิมก่อนกินผู้ใหญ่กินได้นะ
เออแกะให้เพิ่นกินแน่ <laughs> ผู้ใหญ่ เออ
กินของกินแล้วก็ต้องทำงานเหนื่อยเนาะ
เออ เอาอันนี้มันบ่ได้ค่อยเป็นหมากบ่ก็ต้นขามต้นหยังนี่
กินคนกินได้เนี่ยกำลังดอนนุ่งก็มีอ่ะ
เออ เออ
เห็นไหมเนี่ยเป็นเป็นละเป็นเป็นแบบ
บ่สำคือนั่นเฮาก็สีนลงก็ได้เนาะ
ทางนั้นเขาซุกทางนี้ก็กำลังหมานั่นน่ะ
อืม
ในดอกนั่นเลยเนี่ย
สีนลงน้ำ
โดย
แต่บ่แต่บ่เป็นหมากเป็นหยัง
เป็นดกเนาะแต่ว่ามัน
อืม
เป็นมาแบบ
พอได้เฮ็ดทานเด้
เป็นมาให้เพิ่นแบบมันมาซุกแบบว่า เป็นแบบออกออกขี้แมวนะแบบนั้นนะคืออะไร
อืม
มันสมสมบูรณ์แบบว่าแล้วก็มาในที่ตลอดนั่นเนี่ยดอกน้ำอะไรเนี่ย
เลย
ถ้าอื่นเขาทำอะไรมาให้มาเลยนะ เอ้มาซองซองคนนะ กลางต้นเนี่ย
ออกตลอดเนาะ
เอาตลอด
อืม
เนี่ยก็แปลกันเนาะเห็นต้นเดียวนี่นะ
กินข้าวแล้วบ่นี่ กินข้าวแล้ว
ยัง
ยังข้าวเช้าหั่นไหนยังบ่ได้กินบ่
อืมก็จะกินแล้วกินข้าวเที่ยง
เออยังข้าวเที่ยง
อันนี้กินข้าวเที่ยงแล้ว
ว่ากระเสาได้กินโห
ได้ยังกินนะฮะ
ก็ว่าสิตำถั่ว
ตำถั่วมักถั่วมาแต่ไสนะ
เอามาแต่นา
ปลูกบ่อยู่นะ
โดย
ถั่วให้
โดย
อืม ชอบเท่าไรอยู่พี่ทาน
เห็นเพิ่นว่าซาวซาวห้าหรือซาวเจ็ดนี่แหละ
อืม
มันก็แพงช่วง หน้าพ้นหัน
ช่วงหน้าฝน
ช่วงแรกนี่แต่แรกบ่ได้บ่ได้ไปว่า บ่ได้ออกไปขาย รถแหละหึงเลยนะ
อืม ในเฮือน สิปลูกเฮือนงามเลยเฮือน หลังใหญ่ได้จ้ะ ป้าไปนี้บ่
โดย
อ่าไปอยากขึ้นนอนก็ได้
บ่ได้มา โดย
เงินมูลตอนนี้
เฮือนมูล นอนเฮือนรุมก็ได้เฮือนเทิงก็ได้เนาะ
โดย
เลย
อ่า แล้วแต่ผู้ใดสะดวก พักแล้วจ้ะ ที่มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามารัวๆเลยเนาะ
โดย
มีถุงมือได้นะทำได้เยอะ
อืม
ข้าวบ่เข้า
ได้ลองแล้วบ่ข้าวใหม่นะ
อืมยัง
ยังบ่ได้สีเลย
โดย
อืม หากระทมเช้านี่บ่นี่
โดย
เพราะทุ่มนั่นแล้วตีกลางคืนแล้วก็มาตีตอนเช้า นี่ก็ทุ่มเป็นทุ่มเนี่ยมันผิว
อืม ติดแต่บ่นี่
ยัง
ยังบ่ติด เอา
ยังติดติดมันค่อยเป็นได
ถ้าว่าเฮาถมเบิดแล้วมันบ่มอดบ่แบบนี้
ว่ามีทางหูสู่
เออมีแปลวมีหยังให้เพิ่นขึ้นอยู่แล้ว
เลย เลย
เป็นอเติร์ดเนาะ
โดย
อืมแต่กี่บักหกหกนึง
ง่ายเนาะอยู่แต่โทคนเนาะ
<laughs>
โอ้ยโกอย่านางก็มีเนาะอันน่ะสาวปน
อืม
อืมเจะอย่าไปทางถิ่มเด้อ
ให้เจ้าพันเจ้าพันถิ่มบ่
โดย
ป้าเจ้าคือบ่คุดให้ค่อยค่อยสิเอามือปุ พันถิ่มเฮ็ด
แถว
แถวนี้มียา
หยังอะนะ
เอ
นางหมด
เออ
อแถวนี้มีอย่านางเบิด
ป่านี่มีเบิดบ่
มีเบิด
เออพอเพิ่นจังทางถิ่มแล้วเนาะ
โดย
อยู่นี่มันหกบ่
มันหก คันแล้วก็
ลมเย็นเด้มีแฮงเด้เนาะ
เกิด
มีแฮง อยู่นำคนเนาะป่านี่ <laughs> คนบ่เฮ็ดก็ฮกอยู่นี่คนเฮ็ดก็แปลนงาม
สีมันมันแน่ยังอเติร์ดบ่
อยู่กับคนหั้นแหละอิหยังก็ได้ ถ้าเราบ่เฮ็ดบ่สร้างบ่จับบ่บายแบบคือเก่าหั้นแหละ แล้วแล้วบ่ข้าวน้ำ
โดย
อืมแล้วเรียบร้อย
เขาน้ำแล้วต้นพื้นนั่นเขาน้ำนะ
<laughs>
บอกว่าแล้วเลยว่าแล้วจริงเอาเอานี่เก่าอีก
ใช่เท่าให้เดียวเนาะเขาเจ้าเจ้าเนาะ
เลยให้เนี่ยนะแต่สุก
อืม
มันบ่ได้เป็นไห้ซั่น
บ่ได้เป็นไห้เป็นกระปอกกระแป๊ก
แล้วก็เออไปให้ก็ไม่ว่าคือว่าบ่แล้วนะแล้วก็
บ่เขาว่าแล้วซั่น
นั่นแหละคือเบิดเลยเลยนะแหละ
พอได้เอ็นสี่หงเนาะ
มันก็ได้กันตื้มนึงนะเขาก็ไปเขาสามเขาหุ้งสาม
ไปชื่อเอากระแพงครับ
ก็เป็นหยังน่ะปล่อยให้มันควันเลยแม่นบ่
โดย
โหมันบ่ไหม้บ่
งั้นไหม
บ่ยันว่าแบบว่าเรายันปล่อยให้มันควันแล้วมันสิบ่เป็นถ่านน่ะนะ
บางคนมันมีแพร่ออกแล้วก็ให้มันไหมไปเรื่อยถ้าปิดเลยก็มันก็ มอด
อ่าบัดนี้จะสิรู้ว่ามันไหม้
มาเบิ่งห้องน้ำทั้งสาวคน อืม สบายดีเด้อช่าง
เจ้าสบายดี
แล้วบ่มื้อนี้
แม่น
เออ คักปันยังบัดนี้เนาะกว้างอันเทิน
แม่น
อ้า
เทกันเปื้อนให้เพิ่น
อืม
ลุกขึ้น
มันจังคักเนาะ
อืม แท้จริงก็เฮือนเพิ่นมัน ตั้งกับห้องน้ำก็ไล่เลี่ยกันมาเบิ่งแล้วก็
เออ
สิตั้งเฮือนมื้อหนึงมื้อที่สองห้องน้ำให้ห้องน้ำนี่เป็นเสาหลักก่อน
<laughs> อืม
ให้น้องนะก็ได้ใช้
บ่สร้างในบ้านนี่บ่ บ้าน
แม่นสร้างอยู่ในบ้านนี่แน่
บ้าน บ้านเดียวกัน
ก็ ไปกับซ้ำบ้านเดียวกันแหละ
ทีมงานเดียวกันบ่
แม่นทีมงานเดียวกัน
เออ
แต่ว่ามาซ้ำเวียกนี่ก็
รวมรวมเบิดนี่ ช่างจักคนนี่
โอ้ปกติแท้ก็ สี่ห้าสร้างห้าสร้างที่นี่เอาเอามารวมกัน
อืม
ซุ่มนั้นก็แล้วตัดพวกเขาแล้วก็ กันว่าเวียกหลายก็สิเอาเพิ่มอีก
อืม
เอาเวียกยังบ่หลาย เนี่ยตั้งเสาเพิ่นก็ เอาเพิ่มอีกสองคนพอดีเป็นห้า
<laughs> แล้วหรอบ่นะ พอสร้างได้เฮ็ดนาบ่
โอ้เฮ็ดกะมันบ่หลาย
บ่
แล้วแล้วแล้วแต่สองสามสิบ
ให้
ใส่เขาต่อ
อืม อยู่ว่าป้าให้เมียเฮ็ดอยู่บ้าน
นาโคก บ่ นี่ก็ บ่นั่นหาเกี่ยวข้าวรับจ้างเนี่ยก็
อืม สิได้เข้าห้องน้ำบ่บัดนี้
โดย
เคยเข้าอยู่บ่
เคย
เคยอยู่เนาะไปเข้าอยู่ไสน่ะ
อยู่ไทยไปเฮ็ดงานเลย
เออแม่นแล้วเจ้าไปไทยอยู่ <laughs> อืม คักแล้วบัดเนาะพอดีเป่งเข้ามาใส่นี่เลย ไหลก็ใกล้ครับ คักเลย หุ่นเฮือนเฮ็ดจักห้องนี่
ยังบ่ทันรู้
ยังบ่ทันรู้
ว่าสิ
<laughs> ยันว่าแน่ไว้เลย เออ เฮือนครัวก็ตีออกมาพี่เลยบ่ อืม นี่จะเป็นอัน ห้องนอกห้องนอนแหล้วเนาะ
โดย
อ๋อ นี่ก็ถือว่าม้างกันเฮือนครัวออกก็กุดกุนลุ่มบัดนี้เนาะ
โดย
อืม จากเสา สิบห้าเสาวะ
สิบสอง
สิบสองเสา
โดย
อืม บัดเฮือนนั่นสาวจอยสิบห้าเนาะ
โดย
สิบห้า อืม คักแล้วนี่ เทกันเปื้อนเรียบร้อย
เทลงเลยก็
แล้วมื้อนี้
ส่วนใส่ตีขาหลอก
แล้วมื้อนี้มื้ออื่น
บ่เมื่อยเฮาอีก
มื้ออื่นก็ได้ได้ใช้ได้เนาะ
โดย
แบบเฮาเอาถังใส่บ่นี่
แม่น
แบบแบบเฮาบ่ได้ก่อเนาะ
บ่เพราะว่ามันอยากให้มันกว้าง
อืม อยากให้กว้าง
มัน โดย
อืม อาบน้ำก็สิบ่หนาวปานใดบัดนี้เนาะอุ่นซุยๆบัดนี้
โดย โดย
เฮาอาบอยู่นอกสิเย็นได้นี่
แม่น
มันคือได้ลมบ่ได้อัน
เย็นก็แม่นแต่ว่าแบบอาบข้างนอกก็อยากแบบบ่ค่อยอาบปานใดมันแบบมันโล่งโพด
เออ
มันบ่มีบ่อนกั้น
นี่ก็สบายบัดนี้เนาะ
โดย
เช้านี้โลด
หน้าเจ้ามาทั้ง คือเก่า เบาๆ
จับยกเอามันจะบ่หนัก
โอ้ยกมันก็ได้
เงียงมันนี่มันหนัก
ขนาดบ่ ไปเลยเป็นยังก็ได้ใช่แล้วล่ะ มีเกินสามสิบนาทีเลยงานด่วนนะ
อืม ได้ยังชูช่างกินนี่
ก็คือตำถั่ว
ตำบักทั่วเออ ตำบักทั่วต้อง ทอดปลาเลยเนาะปิ้งไก่โอ้ <laughs> ตำบักทั่วอย่างเดียวบ่
ตำถั่วว่าสิทอดไข่
อืมไข่ทอด
อืม
ผักกันยังบัดนี้ ไปไปเบิ่งเพิ่น
ช่วยเขารถช่วยเขารถ
อืม อ่าเนาะ อืม จังจังเลยนี่ เห็ดหัวพร้อมบ่ บ่น้องคนเห็ดหัวพร้อมบ่อ้อมเลยบ่นี่
โดย
อืมอ้อมไปใช้อ้อมไปสิบ่
อ้อมหมดเลยเรือนหลัง
หลังใหญ่ก็อ้อม
โดย
อืมหน้าบ้านเฮาเนาะอ้อมเบิด
โดย
คักหลายคักหลาย ดีใจนำเด้อมื้อนี้
โดย
<laughs> มามื้อนี้แปลกหูแปลกตาหลายเนาะ อืม เห็นบ่ได้ใช้สิกอนี่
ยังรอ
เทคานบ่
บ่ยังบ่ทัน
อืม
รอรอช่าง
ช่างก็บ่ว่า
ช่างยังบ่ทันว่าง
อืมอันเดียวกันบ่
ค่ะยังบ่ทันรู้ว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิเอาช่างทางใด
เอออ้าวบ่แม่นบ่ช่างมาเฮ็ดนี่
ทางผู้ใหญ่เพิ่น ก็ยังบ่ทันรู้ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นสิเอาช่างทางใดมาเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ตัดสินใจ
อืม ยังเบิ่งก่อน
โดย
หลักๆนี่ก็คือห้องน้ำแล้วก่อน
โดย
อืม
<laughs>
บ่ได้เอาสร้างนำบ้านบ่สาวแต่อันน่ะคน
เออ
ก็ยังบ่ทันรู้เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ทันได้ตัดสินใจว่าเพิ่นสิเอาทางใด
อืม อ
เออื
ม
เพราะว่าต้องรอให้ห้องน้ำแล้วก่อน
อืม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 
อะๆ มีห้องน้ำใช้ก่อน
โดย
สร้างอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดทางเรือนสาวแต๋วนำเนาะ
ห่วย
แม่น
อืมก็คือว่าแหละ
เฮ็ดเฮือนทางหลังเนาะ
อู้มื้ออื่นมื้อฮื้อใช้งานได้เฉย
ตรง <laughs>
<laughs>
อื่นเราก็ใช้ได้นี่
เออ คือสิบ่ได้เข้าป่าแล้วล่ะบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้ยแต่เถื่อเราเคยชินแล้วเข้าป่าก็มี
โดย
<laughs>
จั่งใดก็อบรมนำสาวอ่าบัวเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
รับป้าก่อนบัด
อืม
ดีใจนำโอ้ย
ดีใจนำน้องเพิ่น อืมเจ้ากลับข่อยก็กลับแล้วจ้ะ
เอากลับมา
แม่น อ่ะเอื้อยกลับก่อนเด้อจ้ะน้องหลาเด้อโดยสบายดีเนาะ
โดย
ดีอกดีใจนำมาทั้งน้องเพิ่น อืม น้องพริกน้องเพิ่นน้องพริกเจ้าบ่สาวพล อืม ปลูกผักปลูกหญ้า แบบเดียวกันกับอ่าสาวจอยเลยนี่ อืม อืม ดีอกดีใจนำมาทางน้องน้ำพลเพิ่น ตกน้ำก็ถือว่า เรียบร้อยบัดนี้ คือเรือนชานของอาสาวพลเพิ่นนี้ก็ ตอนนี้ก็รอผู้ใหญ่เพิ่นอ่า หรือว่าสิจ้างช่างทางใด คลิปนี้ชาวบัวก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พอให้มีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี